อะไรมาล่ะจะบันทึก
สวัสดีค่ะป้าดา Channel วันนี้ชวนมาเที่ยวพัทยากันนะคะ ไปไหน Where you go?
I go to Pattaya
เออ
for 2 nights.
To night.
We go to party at Brian Jack's at View D for his 76th birthday party.
Okay, you enjoy?
I hope I enjoy.
เออโอเค bye bye.
Bye bye.
คนนี้ก็ง่วงนะคะ
You tired, Wanna?
อืม
You want to sleep?
อืม
You cannot speak
โอเค
มันมี
on YouTube. You can understand English? <laughs> No?
แวะกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้แวะกินข้าว ดินเนอร์
Oh, <laughs> Smile, Wanna.
คนขับของเรานะคะ หน้าตาสวย คนขับเราของเราสวยมาก เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนนะจ๊ะ กินมากโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเป็ด
If I'd known it was going to come out like that, I wouldn't have had it.
เนี่ย
Huh?
คะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ โอ้โห แซ่บ อร่อยไหมครับ วินเนอร์อร่อยไหมครับ เยี่ยม
I woke up. I think I should cocktail stuff.
Cocktail stick no have. มารับแม่เหรอ ขอบคุณนะครับ
กล้องอีกแล้วมาก็เลยทีนี้
Hello.
Hello.
You sleeping?
ฮัลโหล
No, I'm not sleeping.
You have to rest.
Okay. I had to let I'm old man.
<laughs> You old man. Okay.
Okay. There's monkey sleeping.
We'll see you later on, like.
นี่ไปขับรถออกมากันเลยก็ได้เดี๋ยวพี่รอตรงนั้น วิวดีอพาร์ตเมนต์ เรามาถึงวิวดีอพาร์ตเมนต์แล้วส่งวินเนอร์กับนิด ที่นี่นะคะ เดี๋ยว นิดกับนิดไปส่งเราที่ จอมเทียน บีช
Dark side. There's no John here. Dark side.
วิวดีอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวตอนเย็นพบกันที่นี่อีกนะคะ
Crazy. See you in a minute.
ถึงแล้วนะคะ จอมเทียน ปาล์มบีช ลุงแฟรงค์เดินนำหน้าไปแล้ว คนสวยของเรายืนอยู่นี่นะคะ เรามาถึงพัทยาแล้วนะคะ พัทยา เรามาถึงพัทยาแล้วค่ะ พัทยาฝนตก เรามาเอาฝนจากพัทยาไปสระบุรีนะคะ นิดมาแล้วค่ะ นิดมาแล้วค่ะ น้องนิดมาแล้ว ลุงแฟงน้องนิด น้องนิดกับป้าจ้ะ มาถึงแล้วนะคะ จอมเทียน ปาล์มบีชนะคะ สวยงามมาก โรงแรมสวยงามมาก คนก็สวยงาม <laughs> โอเค อ้าว มาได้ยังไงเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ครับ Thank you.
Thank you, welcome, thank you.
Thank you ครับ
And air conditioning all in there.
It's on already ครับ
It's on already.
ครับ If have something have cancel, call number 5 to reception.
Okay.
โอเค
Peace and love to everyone.
โอเค <laughs>
I
ลุงแฟรงก์ก็ สดชื่น ชื่นมื่นหัวใจมาก พอมาถึงแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปเลี้ยงฉลองงานวันเกิดของเพื่อนเขานะคะ